เรายังคงเตือนภัยเรื่องเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์และการหลอกลวงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดทางตำรวจสอบสวนกลางออกมาทำคลิปเตือนภัยประชาชน ว่าให้ระวังมิจฉาชีพนะคะ ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ มาตัดต่อภาพจากโซเชียลมีเดียแอบอ้างบุคคลใกล้ชิดถูกลักพาตัว เพื่อที่จะให้ส่งภาพเสมือนจริงนะคะ มาข่มขู่หลอกให้หลงเชื่อแล้วก็โอนเงินค่าไถ่สร้างความเสียหายให้แก่ผู้เสียหายจำนวนมากค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะผู้กำกับการตม.จังหวัดชลบุรีท่านได้สั่งการชุดสืบสวนเข้าไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะหลังจากที่มีการพบเบาะแสนะคะว่ามีชาวต่างชาติลักลอบเปิดเว็บไซต์ขายของออนไลน์ค่ะ พันตำรวจเอกณภัสพงษ์โคสิทธิ์สุริยมณีผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนตม.จังหวัดชลบุรีซึ่งนำโดยพันตำรวจตรีกิติพัฒน์หงชูเวชสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีและกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเข้าไปตรวจสอบบ้านเป้าหมายเลขที่ สี่สิบสามทับสอง หมู่ สิบสี่ ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงค่ะหลังจากที่สืบทราบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีชาวอินเดียลักลอบเปิดเว็บไซต์ขายของออนไลน์ ซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีชาวอินเดียสามคนกำลังนั่งทำงานกันอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะและนอกจากนี้ก็ยังพบชาวอินเดียอีกสิบหกคนพักอาศัยอยู่ภายในบ้านรวมทั้งหมดแล้วสิบเก้าคนค่ะเจ้าหน้าที่ยังตรวจยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์ยี่สิบเจ็ดเครื่องโทรศัพท์มือถือสิบเก้าเครื่องและอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอีกจำนวนหนึ่งและควบคุมตัวทั้งหมดนะคะมาทำการสอบสวน ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าชาวอินเดียทั้ง สิบเก้า คนนั้นเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นแอดมินเว็บไซต์ขายของออนไลน์ โดยมี เก้า คนที่วีซ่าหมดอายุค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ทำการแจ้งข้อกล่าวหาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตกับผู้ต้องหาทั้งหมด และแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหา เก้า รายในความผิดอยู่เกินกำหนดอนุญาต จากนั้นก็ควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองปรือดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ